มื้อนี้ฉันก็สิมาเฮ็ดเมนูที่ FC ได้ขอฉันเข้ามาหลายแฮง แล้วก็สิมาเว้าตอนจบ EP 2 วีรกรรมที่ฉันเฮ็ดไว้วันศุกร์นั่นล่ะ <laughs> เมนูที่ขอกันมาหลายที่ฉันสิเฮ็ดให้เบิ่งก็คือลาบก้อยซอยจุ๊ FC นี่ก็จักแม่นหยังดอก บางคนก็เฮ็ดให้เบิ่งแหน่ กินให้เบิ่งพร้อมพู้น เป็นหยังจั่งหลายเรื่องหลายราวแท้ลูกเพจเนี่ย พวกเธอคิดว่าพวกเธอมีอิทธิพลกับชีวิตฉันขนาดนั้นบ่ ฉันบ่ได้สะออนมาเฮ็ดให้พวกเธอเบิ่งบ่นั่นเด้ ถ้าเกิดว่ากรมอนามัยคอมเมนต์ทั้งหลายนี่ดราม่าใส่ฉันนี่ พวกเธอสิซอยฉันรับผิดชอบบ่ <laughs> แต่ฉันก็ใจอ่อน เพราะฉันได้ตกหลุมรัก FC ทั้งหลายไปแล้ว มา มื้อนี้ฉันสิมาเฮ็ดแซ่บๆให้เบิ่ง มื้อนี้ก็บ่ได้มีแค่ลาบก้อยซอยห่างเด้ นี่ก็ย่างเสือร้องไห้เอามาหมัก แล้วก็เอามาย่างหอมๆเหลืองๆ พู้นเป็นตาแซ่บบ่หญิง อันเว้าเรื่องบักก้อนแก้วก้อนคำนั่น ตื่นเช้าไปเฮ็ดโอวันเสาร์น่ะ นางก็อื้อคืออื้อคือคือเก่านั่นล่ะหญิง ฉันก็ได้แต่กลับมานั่งทบทวนเนาะ เอ้า กูเฮ็ดผิดขนาดนั้นเลยบ่วะ เดือนหนึ่งก็ไปบ่ได้ดูเด้ แค่อาทิตย์ละเทื่อ <laughs> แต่ฉันสังเกตแล้วเด้อหญิง ถ้านางเข้ากะดึกฉันไปแบบเนี้ย นางสิบ่เครียดเด้ กลับดึกปานใดนางก็บ่ว่า แต่ถ้าได้เข้ากะเดียวกันแล้วฉันปล่อยให้นางอยู่แบบนี้ เหมือนนางรู้สึกว่านางถูกถิ่มอยู่ห้องคนเดียวแหมหญิง มื้อนี้พ่อครัวซอยห่างของเฮาก็อิมพอร์ตจากอุดรพู้นเด้ ฉันก็ถามลาวเนาะ อ้าย มื้อนี้เจ้าสิเฮ็ดเมนูอิหยัง ลาวก็บอกว่า มื้อนี้อ้ายสิเฮ็ดซกเล็กซอยห่างสูตรสารคาม อันดับแรกเฮาก็เอาเนื้อมาหั่นเป็นตอนโคโลเคเลแบบนั้นล่ะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยหั่นผ้าขี้ริ้วเป็นตอนใหญ่ๆใส่ลงไป หญิงเอ้ย เนื้อมื้อนี้เหม็นสาบดีดี นี่แหละกลิ่นแบบนี้แหละกลิ่นที่ฉันมักฉันคุ้นเคยเลย หลังจากหั่นผ้าขี้ริ้วเสร็จแล้วเฮาก็มาตามด้วยนี่นางเอกของเฮา ตับจ้า อู้ย หญิงเธอเบิ่งพ่อครัวดู เทิงหั่นเทิงหยิบใส่ปาก <laughs> ตับนี่ก็หั่นตอนโคโลเคเลใหญ่ๆโลด เพราะว่าพวกฉันมีแต่คนมักกินคำโปม กินเมนูนี่คิดพ้อตอนกินคาโคงเนาะหญิง อุ้ย ฆ่าใหม่ๆตับเต้นดึกๆๆๆ อุ้ย เป็นตาแซ่บ อุ้ย แต่พากย์อยู่นี่ฉันก็น้ำลายแตก <laughs> หลังจากนั้นก็ปาดเลือดลงไปเลยจุกๆ 3 ถุง เพราะว่าเมนูมื้อนี้เฮาเฮ็ดเมนูลอยเลือด บอกไว้ก่อนเด้ กรมอนามัยคอมเมนต์อย่ามาดราม่าใส่ฉันเด้ พู้น คันสิโทษไปโทษซุม FC พู้น <laughs> เอาก็ฉันเป็นคนบ้าย่องหัวอ่อนเนาะสู ผู้ใดยุให้ฉันเฮ็ดหยังฉันเฮ็ดเบิดเด้ อุ้ย หญิงเธอเบิ่งพ่อครัวมีการซิมบีพร้อมเด้ว่ามันของแท้หรือของปลอมพะนะ หลังจากนั้นก็ใส่บีงัวลงไป จากนั้นก็ตามด้วยข้าวคั่วของเฮาลงไป ใส่หลายๆ ข้าวคั่วนี่ก็เป็นข้าวคั่วที่พ่อครัวเขาเจ้าคั่วเองเด้ หอมดีเป็นตาหน่าย เสร็จแล้วก็ตามด้วยผงชูรส หลังกล้องใส่อีก 3 ทัพพี <laughs> บีบ่พอเด้บาดนี่ ใส่บีขวดเพิ่มไปอีก และนี่ก็คือแนวดับคาว เพราะว่ามื้อนี้เฮากินของดิบ เสร็จแล้วก็ใส่พริกผง แล้วเบิ่งซิมฮอดพริกผงพ่อใหญ่นี่แหม ใส่พริกผงลงไปแล้วก็ตามด้วยเกลือ พ่อครัวของเฮาว่าลาบน่ะคันสิเฮ็ดให้แซ่บอย่าใส่น้ำปลาเด็ดขาด ใส่เกลือ คันใส่น้ำปลามันสิเสียรสชาติทันที และนี่ก็คือที่มาของคำว่าลาบก้อยซอยห่างสูตรสารคาม ใส่ปลาร้าลงไปนิดนึงเพิ่มความกลมกล่อม บางคนก็สิถามฉันว่า เอ้า แล้วก้อนแก้วก้อนคำไปไส นางไปเตะบอล เดี๋ยวนางสิตามมาทีหลัง เนี่ยหญิง ชีวิตบักก้อนแก้วก้อนคำฉันมันก็สิวนลูปอยู่ส่ำนี่แหละ สนามตะกร้อ สนามฟุตบอล แล้วก็โรงงาน มันก็ไปไสบ่เป็นคือฉันแหม เสร็จแล้วเฮาก็มาหั่นต้นหอม ผักชีเตรียมไว้ เสร็จแล้วก็มาซอยใบบักกูดเป็นตอนน้อยๆเตรียมไว้คือกัน หญิงเธอเบิ่งสกิลการซอยใบบักกูดพ่อครัวดู ชำนาญแฮงเนาะ เสร็จแล้วเฮาก็มาหั่นหอมแดงใส่เพื่อเพิ่มสีสัน หญิง คันมื้อใดมื้อหนึ่งบักก้อนแก้วก้อนคำมันชวนฉันเนาะ ป้าเฒ่าสิพาไปเต้นหน้าฮ้านหมอลำ มันก็สิปันถืกเลขว่าฉันน่ะ เสร็จแล้วเฮาก็เอาผักยางตางหญ้าที่เฮาหั่นเตรียมไว้หว่างหั้นล่ะลงไป แล้วก็ตามด้วยกระเทียมกีบ เสร็จแล้วก็คนๆ โคเล่โคเล่ให้เครื่องทุกอย่างมันเข้ากัน หญิงเธอเบิ่งสีสันเด้อ อู้ ฉันน้ำลายแตก เสร็จแล้วพ่อครัวก็ทำการซิมเบิ่งฝีมือเจ้าของ ฉันก็อดบ่ได้เนาะ ฉันเลยว่า พี่อ้ำ พี่อ้ำ ขอซิมนำแหน่ หญิงเอ้ย วินาทีซิมเข้าไปคำแรกฉันเหมือนลอยเลยอะ ตับหวานแฮง นี่จ้า เสร็จแล้วเมนูซกเล็กซอยห่างลอยเลือดแซ่บๆ หญิง แต่ว่าฉันสิต้องเว้าคำว่าขออภัยบ่กับคนที่บ่กินดิบ สิมาขออภัยหยัง เขาบ่ได้มากินนำฉันแหม <laughs> หยอกๆ เด้อ ขออภัยนะคะสำหรับคนที่ไม่ทานดิบจ้า แล้วเฮาก็มาต่อด้วยเรื่องดราม่าฉันกับบักก้อนแก้วก้อนคำเลยบัดนี้ เช้ามาฉันก็เลยโทรไปเคลียร์กับนางเนาะ ฉันถามนางว่า เธอ ตั้งแต่อยู่นำกันมา 7-8 ปีนี่ ฉันทำหน้าที่เมียได้สมบูรณ์แบบบ่ เหมือนฟีลแบบโทรไปถามเขาแบบดราม่า ดราม่าหาเรื่องนะหญิง <laughs> แต่ว่าฉันก็ใส่มารยาหญิงเด้ ใส่น้ำเสียงคือจั่งแบบน่าสงสารสิฮ้องสิไห้จั่งซี้นะ นางก็เลยบอกว่าเรื่องอื่นน่ะเธอดีเบิดสมบูรณ์แบบทุกอย่างหั้นล่ะ แต่ว่าเหล้าเข้าปากเธอแล้วอะ เธอมักยาว เธอมักไหล ไหลก็ไหลไปแบบบ่สนใจผัว บ่สนใจคนที่ถ่าที่คอย ฉันก็แปลงร่างเป็นนางละครในรัชดาลัยเธียเตอร์เลยจ้า สวมบทบีบน้ำตา ฉันก็บอกว่าฉันก็อยากมีโมเมนต์ไปสังสรรค์ไปอิหยังกับหมู่ เวลาฉันได้ไปแบบนี้ฉันก็ม่วนเฮฮาได้ปลดปล่อย แต่ว่าเวลากลับมาแล้วได้มาเห็นหน้าเธออื้อคือแบบเนี้ย ฉันก็บ่สำบายใจ ฉันก็รู้สึกเก็บกดกดดัน ฉันก็เทิงเว้าเทิงบีบน้ำตาเนาะ นางก็บอกว่า คันซั้นเฮาก็มาพ้อกันคนละเคิ่งทาง ต่อไปนี้เธอก็ไปได้ แต่เธอก็ต้องติดต่อฉันเป็นระยะระยะ มีอิหยังก็ต้องรายงานฉัน โทรหาฉันตลอด สิกลับตอนใดจักโมงก็ต้องบอก ส่วนฉัน ฉันก็บอกว่าฉันขอโทษ ที่เวลาฉันกินเหล้านะ ฉันคาแต่คุยแต่เว้าแต่นัวหัวม่วน โดยที่ลืมหยิบโทรศัพท์มาเบิ่งแล้วก็โทรหา ละครสั้นเรื่องนี้ก็ได้จบลงแบบแฮปปี้เอนดิ้ง นี่ พอแต่ดีกันบ่ทันได้ข้ามมื้อมันก็เฮ็ดให้ฉันจ่มอีกแล้วเด้หญิง บ้านเมืองเขาพากันกินจนสิอิ่มแล้ว บักนักฟุตบอลทีมชาติใหญ่ก็เพิ่งมา แต่ว่าเว้าพื้นว่าเรื่องติดเมียนี่มันก็เป็นนำฉันนี่แหละหญิงที่เฮ็ดให้นางติดนิสัยอะ แต่ปี 2 ปีแรกที่คบกันน่ะ นางบ่ได้เป็นแบบนี้เด้ กระดาษทรายเบอร์ 0 เลยก็ว่าได้ เฉยชาเย็นชา บ่เคยแสดงออก บ่เคยห่วง บ่เคยโทรหา บ่สนใจอิหยังเลย แต่พอมา 4-5 ปีให้หลังนี่แหละ ฉันก็หัดก็เฮียนก็เฮ็ดให้นางติดนิสัย ก็ฮู้จักอ่อนโยนกับฉันมากขึ้น ล่าสุดติดฉันอ่อนต้อน <laughs> ก็มีเอฟซีบางคนน่ะคอมเมนต์ฉันเข้ามาเด้ อยากให้ฉันเฮ็ดคลิปตอนฮู้จักกันจีบกันใหม่ๆกับก้อนแก้วก้อนคำว่าเป็นจั่งใด โอ้ยหญิง ฉันสิเว้าให้ฟัง เรื่องฉันกับก้อนแก้วก้อนคำนี่มีตำนานคัก รับรองบ่ได้หวานแหววและสวยหรูคือคู่อื่นแน่นอน ผู้ใดอยากฟังก็คอมเมนต์เข้ามาเด้อ ฉันสิเล่าให้ฟังให้มันเบิดเปลือกเลย